ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เป็นตัวแปรในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สังคม และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน จึงเป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพ กำลังแรงงาน และผู้ประกอบกิจการ เพื่อให้กำลังแรงงาน มีฝีมือได้มาตรฐานสากล มีความรู้ ความสามารถในการประกอบอาชีพ สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ทั้งในเชิงปริมาณ และคุณภาพ โดยมีวิสัยทัศน์ พัฒนาศักยภาพกำลังแรงงาน ให้มีผลิตภาพแรงงานสูง รองรับความต้องการของตลาดแรงงานสมัยใหม่ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจึงมีบทบาท หน้าที่ และภาระที่สำคัญ แบ่งได้เป็น สี่ ด้าน ดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน สอง การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาม การรับรองความรู้ความสามารถ สี่ การส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และแก้ไขเพิ่มเติม ด้านการพัฒนาทักษะฝีมือ มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพ กำลังแรงงาน สู่การเป็นแรงงานคุณภาพ พัฒนาความรู้ความสามารถ และทัศนคติที่ดีต่อวิชาชีพสู่ตลาดแรงงาน ในฐานะแรงงานฝีมือ สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี พัฒนาแรงงานในสถานประกอบกิจการ และแรงงานทั่วไป ให้มีทักษะสามารถประกอบอาชีพใหม่ ควบคู่อาชีพเดิม ตลอดจนการฝึกอบรมให้แก่แรงงานกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ อาทิ ทหาร แรงงานนอกระบบ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ต้องขัง เพื่อให้สามารถประกอบอาชีพได้ตามทักษะของตนเอง มาตรฐานฝีมือแรงงาน เป็นข้อกำหนดทางวิชาการที่ใช้เป็นเกณฑ์วัดระดับความรู้ ความสามารถ และทัศนคติในการทำงานของผู้ประกอบอาชีพ ในสาขาต่างๆ ผ่านกระบวนการการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ซึ่งมี หก ระดับ หรือมาตรฐานฝีมือแรงงาน คนหางานเพื่อไปทำงานต่างประเทศ หรือมาตรฐานฝีมือแรงงาน ตามมาตรา ยี่สิบหก โดยทดสอบทั้งภาคความรู้และความสามารถ ผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน จะได้รับหนังสือรับรอง ที่สามารถใช้ประกอบในการหางาน สร้างโอกาสความก้าวหน้าทางอาชีพ และได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมตามฝีมือ การรับรองความรู้ความสามารถ เพื่อยกระดับมาตรฐานฝีมือแรงงาน ของผู้ประกอบอาชีพที่มีลักษณะงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะ ผู้ประกอบอาชีพดังกล่าว ต้องได้รับการรับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ปัจจุบันประกาศแล้วหนึ่งสาขา คือสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคาร โดยประเมินจาก สาม ส่วนคือ หนึ่ง ความรู้ความสามารถ ทักษะ สอง ประสบการณ์ในการทำงาน การฝึกอบรม หรือการสัมมนา สาม คุณลักษณะส่วนบุคคลที่แสดงถึงศักยภาพในการประกอบอาชีพ การส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และแก้ไขเพิ่มเติม เป็นการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมและจูงใจนายจ้าง หรือสถานประกอบกิจการที่ต้องพัฒนาศักยภาพแรงงาน ให้มีคุณภาพโดยการฝึกอบรมลูกจ้างเอง หรือส่งไปรับการฝึกอบรมกับสถานฝึกอบรมอื่น ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ช่วยให้ลูกจ้างมีทักษะฝีมือเพิ่มขึ้น ก้าวทันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง และมีทักษะหลากหลายตรงกับความต้องการของนายจ้าง ฝ่ายนายจ้างสามารถลดต้นทุน และเพิ่มการผลิตจากการมีลูกจ้างที่มีทักษะสูงขึ้น สินค้าและบริการมีคุณภาพ รวมถึงได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอีกด้วย และเพื่อพัฒนาแรงงานตอบสนองการเจริญเติบโตของประเทศ ในอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ต้องใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดให้มีสถาบันเชี่ยวชาญเฉพาะทางขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาทักษะแรงงานในหลากหลายมิติ สามารถตอบสนองความต้องการของแรงงาน และตลาดแรงงานเฉพาะด้าน รวม เจ็ด สถาบัน ดังนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดตั้งสถาบันเฉพาะทางจำนวน สาม แห่ง ได้แก่ หนึ่ง สถาบันพัฒนาบุคลากรในอุตสาหกรรมยานยนต์ และชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์ จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางในการยกระดับฝีมือ ให้แก่กำลังแรงงานในอุตสาหกรรมยานยนต์ และชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์ ให้มีคุณภาพรองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี สอง สถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สำหรับอุตสาหกรรมบริการสุขภาพ จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนากำลังแรงงานด้านบริการสุขภาพ ให้มีมาตรฐานด้านการบริหารจัดการศูนย์สุขภาพแบบครบวงจร เพื่อรองรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการที่เป็นหนึ่งในรายได้หลักของประเทศ สาม สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของแรงงาน ในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง มุ่งเน้นการพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศ กัมพูชา จีนตอนใต้ มณฑลยูนนาน และเขตปกครองตัวเองกวางสี ลาว เมียนมา ไทย และเวียดนาม และเป็นศูนย์กลางการพัฒนากำลังแรงงานด้านโลจิสติกส์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จัดตั้งสถาบันเฉพาะทางขึ้นอีกหนึ่งแห่งคือ สี่ สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์ จัดตั้งขึ้นเพื่อผลิตกำลังแรงงาน รองรับเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเป้าหมายแห่งอนาคต และกำลังแรงงานในเขตเศรษฐกิจพิเศษ อี อี ซี และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ จัดตั้งสถาบันเฉพาะทางขึ้นอีก สอง แห่ง ตามลำดับคือ ห้า สถาบันพัฒนาบุคลากรดิจิทัล เป็นหน่วยฝึกเฉพาะทางที่จัดตั้งขึ้น เพื่อพัฒนากำลังแรงงานให้พร้อมเข้าสู่ยุคดิจิทัล มุ่งเน้นการสร้างและพัฒนากำลังคน ให้มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างชาญฉลาดในการประกอบอาชีพ หก สถาบันพัฒนาบุคลากร สาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติ และเมคคาทรอนิกส์ จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนากำลังแรงงานในเขตพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้สามารถใช้เทคโนโลยีสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติ และเมคคาทรอนิกส์ เจ็ด ศูนย์ฝึกอบรมงานเชื่อมมาตรฐานสากล เป็นหนึ่งในเจ็ดแห่งที่ได้รับอนุญาตจากสถาบันการเชื่อมแห่งประเทศไทย ให้ดำเนินการฝึกอบรมและทดสอบมาตรฐานสากล ภายใต้สถาบันการเชื่อมสากล เพื่อพัฒนาคุณภาพของช่างเชื่อมไทยให้ทัดเทียมกับระดับสากล มีทักษะความรู้ความสามารถที่จำเป็นต้องใช้ในการทำงานในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานยังมีบทบาทในการขับเคลื่อนการพัฒนาแรงงาน และสร้างการยอมรับในระดับนานาชาติ ผ่านการดำเนินกิจกรรมร่วมกับองค์การระหว่างประเทศต่างๆ เช่น หนึ่ง การเป็นสมาชิก World Skills International เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมให้แรงงานไทย ไม่หยุดที่จะพัฒนาศักยภาพ เพื่อก้าวไปสู่ความเป็นเลิศในสาขาอาชีพ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จึงเป็นหน่วยงานหลักในการจัดแข่งขันฝีมือแรงงานในแต่ละสาขาอาชีพ ทั้งในระดับภาค ระดับชาติ ระดับอาเซียน และระดับเอเชีย เพื่อเฟ้นหาสุดยอดแรงงาน ก้าวสู่การแข่งขันในเวทีโลกต่อไป อันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้แก่แรงงาน ในการพัฒนาตนเองด้านอาชีพ สู่อนาคตที่ดีต่อไป สอง ความร่วมมือกับองค์การแรงงานระหว่างประเทศ หรือ ไอ แอล โอ ในด้านการพัฒนาทักษะให้แก่กลุ่มเด็ก สตรี รวมถึงการส่งเสริมการเคลื่อนย้ายแรงงานในอาเซียน ผ่านการเทียบเคียงมาตรฐานฝีมือแรงงาน อีกทั้งยังมีการแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดีด้านแรงงานร่วมกับสหภาพยุโรป ผ่านเวทีการประชุมระดับสูง ด้านแรงงานเป็นต้น ภารกิจพิเศษ กรมได้ดำเนินกิจกรรมพัฒนาศักยภาพแรงงาน ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้แก่การพัฒนาช่างช่วยคนพิการ ร่วมกับมูลนิธิขาเทียม และการพัฒนาทักษะฝีมือแก่ตำรวจตระเวนชายแดน และครอบครัว นอกจากนี้บุคลากรของกรมยังร่วมเป็นจิตอาสาผู้ช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ และผลกระทบจากสถานการณ์อื่นๆ อีกด้วย กรมพัฒนาฝีมือแรงงานยังคงไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาศักยภาพแรงงานไทยให้มีมาตรฐาน ได้รับค่าจ้างอย่างเป็นธรรม สามารถพัฒนาฝีมือแรงงานแบบไร้รอยต่อ พร้อมขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวสู่การเป็น Data Driven Organization พัฒนาคนให้มีความสามารถ พัฒนาชาติด้วยแรงงานฝีมือ